อย่าลืมนะครับนักลงทุนเปิดบัญชีกับ XM ในวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับโดยในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวอ่อนค่านะครับสะท้อนให้เราเห็นเลยว่า US ดอลลาร์นั้นดูเหมือนจะเริ่มมีพละกำลังขึ้นมาครับสกุลเงินปอนด์มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับทางด้านของตัว FxStreet มีการรายงานว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังพอมีแรงหนุนนะครับจากข่าวดีที่ว่า นายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันครับเตรียมที่จะออกแถลงการเกี่ยวกับความคืบหน้ามาตรการการคลายล็อกดาวน์นะครับทุกท่านตรงนี้ก็อาจจะสร้างแรงหนุนในระยะสั้นให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์ครับแต่ภาพรวมแล้วนะครับตลาดก็ยังไม่ได้มีตัวไหนที่เคลื่อนไหวอย่างรุนแรงเป็นพิเศษนะครับสืบเนื่องจากว่าในวันนี้เนี่ยตลาดยุโรปนะครับยังคงปิดทำการอยู่หลายสถาบันการเงินเนี่ยไม่ได้เปิดนะครับสืบเนื่องจากว่าเป็นวัน Easter Monday ครับทุกท่านมาดูในส่วนของตัวราคาทองคำกันบ้างดีกว่าครับสำนักข่าวรายงานนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยยังคงทรงตัวนะฮะยังเหมือนอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคอยู่ครับสืบเนื่องจากว่ามีปัจจัยต่างๆเข้ามามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่ดีและก็ไม่ดีปัจจัยที่ไม่ดีสำหรับในส่วนของตัวทองคำแน่นอนเลยนะครับว่าก็คือการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll ในช่วงของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานอกจากนี้การปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับซึ่งในปัจจุบันขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะครับตัวของยิวพันธบัตร10 ปีบวกอยู่ที่ 1.723 ครับทุกท่านอันนี้คือผลรวมนะครับแต่ถ้าในระหว่างวันเนี่ยบวกมาแล้วประมาณ 3.09% ครับสะท้อนให้เราเห็นเลยนะครับว่าตัวของราคาทองคำเนี่ยหากว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นก็คงจะยังมีแรงกดดันอยู่ครับการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของยิวพันธบัตรรัฐบาลนะครับก็จะช่วยสร้างในส่วนของตัวแรงหนุนให้กับสกุลเงิน US ดอลลาร์กดดันบรรดาสกุลเงินหลักได้เหมือนกันครับเราไปดูในส่วนของตัวแนวรับแนวต้านที่สำนักข่าวให้กันไว้สักนิดหนึ่งดีกว่าครับปัจจุบันในส่วนของตัวนักวิเคราะห์นะครับได้ให้ในส่วนของตัวเลข support ตัวหนึ่งมานะครับนักลงทุนหลังจากที่มีการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll แล้วก็ยิวพันธบัตรรัฐบาลมีการปรับตัวสูงขึ้นครับคาดว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะวิ่งกลับลงไปแตะระดับ 1,709 ครับ 1,709 จะเป็นในส่วนของตัวแนวรับนะครับที่สำนักข่าวได้ให้มาครับผมเอาละครับนักลงทุนแล้วนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำช่วงบ่ายวันนี้ครับสวัสดีครับ
ที่ XM เรามองหาวิธีการที่จะตอบแทนลูกค้าของเราอยู่เสมอสำหรับความภักดีและการสนับสนุนจากลูกค้าที่มีให้กับเรา ขอแนะนำโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ XM เชิญชวนเพื่อนของคุณมาเข้าร่วมกับ XM คุณสามารถได้รับเงินสูงสุด 35 เหรียญสำหรับการแนะนำที่สำเร็จแต่ละครั้ง ยิ่งคุณเชิญชวนเพื่อนเข้ามาได้มากเท่าใด คุณก็ยิ่งจะได้รับเงินมากขึ้นเท่านั้น แชร์ลิงก์ของคุณไปบนโซเชียลมีเดียหรือเชิญชวนเพื่อนผ่านทางอีเมล และติดตามความคืบหน้าของเพื่อนที่คุณแนะนำมาได้ทางแดชบอร์ด แล้วเพื่อนของคุณล่ะ พวกเขาจะได้รับเครดิต 50 เหรียญสำหรับใช้ในการเทรด ใช้แล้วมันง่ายมาก มาเข้าร่วมโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ XM และเริ่มรับเงินได้แล้ววันนี้